ปฏิบัติการเรื่อง Determination of Cell Constant and Equilibrium Constant of Weak Electrolyte วัตถุประสงค์ของการทดลองมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาความสามารถในการนำไฟฟ้าของ Aqueous Solution ของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งมีทั้งแบบอ่อนและแบบแรง สอง เพื่อหาค่าองศาการแตกตัวและค่าคงที่สมดุล บทนำ การนำไฟฟ้าของสารละลายอิเล็กโทรไลต์นั้น สามารถอธิบายได้ด้วยกฎของโอห์ม จากสมการแสดงกฎของโอห์ม R เท่ากับ V ส่วน I เมื่อ V คือความต่างศักย์ไฟฟ้า หน่วยคือโวลต์ I คือกระแส หน่วยคือแอมแปร์ และ R คือความต้านทาน หน่วยคือโอห์ม โดยทั่วไป ความต้านทานจะขึ้นกับรูปร่างของตัวกลาง กล่าวคือ ความต้านทานจะแปรผันตรงกับความยาวของตัวนำ และแปรผกผันกับพื้นที่หน้าตัดของตัวนำ ซึ่งจากความสัมพันธ์นี้สามารถเขียนเป็นสมการได้ดังสมการที่หนึ่งคือ R เท่ากับ rho คูณกับ L ส่วนด้วย A เมื่อ rho คือความนำไฟฟ้าจำเพาะ มีหน่วยคือ โอห์มเซนติเมตร ความนำไฟฟ้าหรือ L คือส่วนกลับของความต้านทาน ดังแสดงในสมการที่สอง โดยหน่วยของความนำไฟฟ้าคือ ต่อโอห์มหรือซีเมนส์ ดังนั้น เมื่อแทนค่าความต้านทานจากสมการที่หนึ่งลงในสมการที่สอง จะได้สมการที่สาม เมื่อ หนึ่งส่วนโร คือค่าความนำไฟฟ้าจำเพาะ หรือ conductivity ใช้สัญลักษณ์ แอล เอส มีหน่วยเป็น ซีเมนส์ต่อเซนติเมตร ซึ่งสมการที่สามสามารถจัดรูปใหม่ได้เป็น แอล เอส เท่ากับ L คูณด้วย L ส่วนด้วย A ถ้า L และ A มีค่าคงที่สำหรับ Conductivity Cell หนึ่ง หนึ่ง จากรูปจะเห็นว่าหาก L เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร และ A เท่ากับ หนึ่ง ตารางเซนติเมตร จะได้ว่าอัตราส่วนระหว่าง L และ A จะมีหน่วยเป็นต่อเซนติเมตร เรียกอัตราส่วนนี้ว่า ค่าคงที่ของเซลล์หรือ cell constant ดังนั้น สมการที่สี่จึงสามารถเขียนได้ว่า แอล เอส เท่ากับ L คูณ B ดังสมการที่ห้า โดยในการหาค่าความนำไฟฟ้าจำเพาะนั้น สามารถใช้เครื่องมือในการวัดค่าความนำไฟฟ้าได้คือ Conductivity Meter โดยตัวเลขที่อยู่บนหน้าจอของเครื่องมือนี้ จะรายงานค่าความนำไฟฟ้าจำเพาะ หรือ แอล เอส จากสมการ แอล เอส เท่ากับ L คูณ B จะเห็นว่าค่าที่รายงานนั้น เกิดจากการนำค่าความนำไฟฟ้าคูณกับค่าคงที่ของเซลล์ของเครื่องมือนี้เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะทำการวัดความนำไฟฟ้าจำเพาะของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ จะต้องทำการปรับค่าคงที่ของเซลล์ให้ถูกต้อง ณ อุณหภูมิที่ทำการทดลองก่อน เพื่อให้ได้ค่าความนำไฟฟ้าที่ถูกต้อง ซึ่งค่าคงที่ของเซลล์สามารถปรับให้ถูกต้องได้ โดยใช้สารละลายมาตรฐานที่ทราบค่าความนำไฟฟ้าจำเพาะที่แน่นอนที่อุณหภูมิต่างๆ สภาพนำไฟฟ้าต่อโมล หรือ Molar Conductivity ใช้สัญลักษณ์แลมดา สามารถหาได้จากสมการที่ หก เมื่อแลมดาคือ สภาพนำไฟฟ้าต่อโมลที่ความเข้มข้น C ใดๆ หน่วยคือ ซีเมนตารางเซนติเมตรต่อโมล C คือความเข้มข้นของสารละลาย หน่วยคือ โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร และ แอล เอส คือ ค่าความนำไฟฟ้าจำเพาะ หน่วยคือ ซีเมนต่อเซนติเมตร เมื่อเขียนกราฟระหว่างสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลกับรากที่สองของความเข้มข้น จะพบพฤติกรรมที่น่าสนใจคือ สำหรับอิเล็กโทรไลต์แก่ สภาพนำไฟฟ้าต่อโมลจะเพิ่มขึ้น เมื่อสารละลายมีความเจือจางเพิ่มขึ้นหรือความเข้มข้นลดลง ดังแสดงในรูปด้านบน สภาพนำไฟฟ้าต่อโมลเมื่อความเข้มข้นของสารละลายอิเล็กโทรไลต์เข้าใกล้ศูนย์ หรือเจือจางอนันต์ เรียกว่าสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลที่ Infinite Dilution หรือ แลมดาศูนย์ ซึ่งสามารถหาได้จากการทดลอง โดยการพลอตกราฟระหว่างสภาพนำไฟฟ้าต่อโมล กับรากที่สองของความเข้มข้น แล้วลากเส้นตรงตัดแกน Y ดังแสดงในรูป โคลาส์ได้เสนอสมการที่ใช้อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสภาพนำไฟฟ้าต่อโมล และความเข้มข้นของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ดังสมการที่ เจ็ด ซึ่งจะเห็นว่าเป็นสมการเส้นตรง สามารถใช้อธิบายพฤติกรรมการเพิ่มขึ้นของสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของสารละลายอิเล็กโทรไลต์แก่ เมื่อความเข้มข้นลดลงในรูปข้างต้นได้ ซึ่งจะเห็นว่าค่าสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของอิเล็กโทรไลต์แก่ก็คือจุดตัดแกน Y นั่นเอง ส่วนค่า K คือค่าคงที่สำหรับสารละลายอิเล็กโทรไลต์แต่ละชนิด นอกจากนี้ โคลาส์ยังพบว่าผลต่างของสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลที่ Infinite Dilution หรือ แลมดาศูนย์ ของสารละลายอิเล็กโทรไลต์สองคู่ที่มีไอออนที่เหมือนกันจะมีค่าคงที่ ยกตัวอย่างเช่น จากข้อมูลนี้แสดงค่าสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของอิเล็กโทรไลต์แก่สองคู่ พบว่าผลต่างของค่าสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสของทั้งสองคู่นี้ มีค่าเท่ากันคือ สามสิบสี่จุดเก้า ซีเมนตารางเซนติเมตรต่อโมล ซึ่งค่าผลต่างที่เท่ากันนี้เกิดจากผลต่างของค่าสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของโพแทสเซียมไอออนและลิเธียมไอออนนั่นเอง จากพฤติกรรมนี้โคลาส์จึงได้เสนอสมการที่ แปด ซึ่งเป็นสมการที่แสดงให้เห็นว่าสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของอิเล็กโทรไลต์นั้นเป็นผลบวกของความนำไฟฟ้าจำเพาะต่อโมลของไอออนบวกและลบ ซึ่งมีค่าเฉพาะตัวไม่ขึ้นแก่กัน สมการนี้จึงเรียกว่า Kohlrausch's Law of Independent Migration of Ions สมการนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการหาค่าสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของอิเล็กโทรไลต์อ่อนได้ เนื่องจากค่าดังกล่าวไม่สามารถหาได้จากการลากเส้นตรงไปตัดแกน Y ตัวอย่างเช่น สามารถนำสมการที่ แปด มาใช้ในการหาค่าสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของแอซิติก สามารถหาได้จากการนำค่าสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของโซเดียมอะซิเตต บวกกับสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของไฮโดรคลอริก และลบด้วยสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของโซเดียมคลอไรด์ ซึ่งสามค่านี้สามารถหาได้จากการทดลอง คือการลากเส้นตัดแกน Y ของกราฟระหว่างสภาพนำไฟฟ้าต่อโมล กับรากที่สองของความเข้มข้นดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อหาค่าสภาพนำไฟฟ้าต่อโมลของอิเล็กโทรไลต์อ่อนแล้ว สามารถนำไปหาค่าองศาการแตกตัวได้ ดังสมการที่ เก้า ซึ่งจะเห็นว่าค่าองศาการแตกตัวก็สามารถหาได้จากค่าความนำไฟฟ้าเช่นกัน การหาค่าคงที่สมดุลหรือ เค ซี ของอิเล็กโทรไลต์อ่อน การแตกตัวของกรดอ่อนที่มีความเข้มข้น C แสดงได้ดังนี้ จากสมการ สามารถหาค่าคงที่สมดุลได้โดยใช้สมการที่ สิบ จากการแตกตัวของกรดอ่อนข้างต้น สามารถแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง เค เอ และ Activity หรือ A ได้ดังสมการที่ สิบเอ็ด สำหรับสารละลายอุดมคติ ค่า Activity Coefficient หรือ Gamma จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ดังนั้นจากความสัมพันธ์ Activity เท่ากับ Activity Coefficient คูณกับความเข้มข้น C จะสามารถใช้ค่าความเข้มข้น C แทน Activity ได้ ดังแสดงในสมการที่ สิบสอง ค่าคงที่ในสมการที่ สิบสอง นี้เรียกว่า เค เอ หรือค่าคงที่การแตกตัวของกรด โดยความแตกต่างระหว่าง log เค ซี และ log เค เอ สามารถแสดงได้ดังสมการที่ สิบสาม จากสมการนี้เมื่อพลอตกราฟระหว่าง log เค ซี กับรากที่สองของ อัลฟา C จะได้กราฟเส้นตรงที่มีความชันเท่ากับ หนึ่ง และค่าจุดตัดแกน y เท่ากับ log เค เอ ซึ่งสามารถนำมาหาค่า เค เอ ได้นั่นเอง ตารางนี้แสดงตัวอย่างของค่า pH และ เค เอ ของกรดอ่อน จะเห็นว่าค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อนมีค่าน้อยมาก ซึ่งบ่งบอกถึงการแตกตัวของไอออนของกรดอ่อนมีน้อยมาก สารเคมีและอุปกรณ์สำหรับการทดลองนี้มีดังนี้ วิธีการทดลอง ขั้นตอนการทดลอง หนึ่ง Set up เครื่อง Conductivity Meter เพื่อให้วัดค่าได้ถูกต้อง โดยใช้สารละลาย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์เป็นสารมาตรฐาน และวัดค่าคงที่ของเซลล์ สอง วัดค่า Conductivity หรือ แอล เอส ของน้ำกลั่น สาม วัดค่า Conductivity หรือ แอล เอส ของสารละลายโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมอะซิเตต ไฮโดรคลอริก และอะซิติก ที่ความเข้มข้นต่างๆ สี่ คำนวณค่า Conductivity ที่แท้จริงของสารละลายต่างๆ โดย แอล เอส ที่แท้จริงเท่ากับ แอล เอส ที่วัดได้ ลบกับ แอล เอส ของน้ำกลั่น ห้า วิเคราะห์ผลการทดลอง ห้าจุดหนึ่ง คำนวณค่า molar conductivity ของสารละลายต่างๆ ห้าจุดสอง หาค่า molar conductivity at infinite dilution ของสารละลายต่างๆ ห้าจุดสาม หาค่าองศาการแตกตัวหรืออัลฟา ค่าคงที่สมดุล เค ซี และค่าคงที่การแตกตัวหรือ เค เอ ของแอซิติก ทำการ calibration เครื่อง conductivity meter โดยใช้สารละลาย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์เป็นสารมาตรฐาน และวัดค่าคงที่ของเซลล์ เปิด ยู พี เอส และ Conductivity Meter ตามลำดับ Calibrate เครื่องวัดค่า Conductivity ด้วยสารละลาย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์เป็นสารมาตรฐาน เตรียมสารละลายมาตรฐาน โดยเทแบ่งใส่บีเกอร์ขนาด ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ประมาณ สองในสาม ของบีเกอร์ กลั้วเซลล์ด้วยสารละลายมาตรฐาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์ สาม ครั้ง ก่อนวัดค่าความนำไฟฟ้าของสารละลายมาตรฐานนี้ จุ่มเซลล์ลงในบีเกอร์ที่บรรจุสารละลายมาตรฐาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์ เมื่อเครื่อง Conductivity ปรากฏ เอช ที เอ บี ให้อ่านค่าอุณหภูมิของสารละลาย จากนั้นอ่านค่า Conductivity ของสารละลาย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์ ที่อุณหภูมินั้นๆ จากกราฟ กดปุ่มเซลล์ หน้าปัดจะแสดงค่า Cell Constant ซึ่งจะสามารถปรับค่าได้ตามต้องการ จากนั้นกดปุ่มเซลล์อีกครั้ง หน้าปัดจะบอกให้จุ่มเซลล์ลงในสารละลายมาตรฐาน จากนั้นปรับค่า Conductivity ให้ได้ตรงตามค่าที่อ่านได้จากกราฟในขั้นตอนก่อนหน้า หลังจากนั้นกดปุ่ม Print เพื่อยอมรับการเปลี่ยนแปลง และหน้าปัดจะปรากฏค่า Cell Constant ที่ถูกปรับให้ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดปุ่ม Sample เพื่อเข้าสู่โหมดการวัด Conductivity ของสารละลายต่างๆที่เตรียมได้ เริ่มจากวัดค่า Conductivity ของน้ำกลั่น เมื่อเปลี่ยนสารละลายชนิดใหม่ ให้ล้างเซลล์ให้สะอาด และเปลี่ยนบีกเกอร์ขนาด ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรใบใหม่ กลั้วเซลล์ด้วยน้ำกลั่น สาม รอบ วัดค่า Conductivity ของน้ำกลั่น ในทางปฏิบัติแล้ว Conductivity ของน้ำกลั่นไม่ควรเกิน สิบ ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร จากนั้น วัดค่า Conductivity ของสารละลาย โซเดียมคลอไรด์ โซเดียมอะซิเตต ไฮโดรคลอริก และแอซิติก จากความเข้มข้นน้อยไปมากตามลำดับ กลั้วเซลล์ด้วยสารละลายที่ต้องการวัดค่า Conductivity สาม ครั้งก่อนเช่นเดิม แล้วจึงวัดค่า Conductivity สอง ครั้ง เมื่อปรากฏ เอส ที เอ บี ที่หน้าปัด ให้อ่านค่าและบันทึกข้อมูล เมื่อเปลี่ยนความเข้มข้นของสารละลาย ให้กลั้วเซลล์ด้วยสารละลายนั้นๆก่อน สาม รอบ แล้วจึงวัดค่า Conductivity สอง รอบ โดยใช้บีกเกอร์เดิม ทำเช่นนี้จนครบทุกความเข้มข้น เมื่อเปลี่ยนสารละลายชนิดใหม่ ให้ล้างเซลล์ให้สะอาด เปลี่ยนบีกเกอร์ขนาด ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรใบใหม่ กลั้วเซลล์ด้วยสารละลายที่ต้องการวัดค่า Conductivity สาม ครั้ง และวัดค่า Conductivity สอง ครั้งในลักษณะเดิม ทำจนครบทุกความเข้มข้น การคำนวณและวิเคราะห์ผลการทดลอง หนึ่ง คำนวณหาค่า molar conductivity ของสารละลายที่ความเข้มข้นต่างๆ จากความสัมพันธ์ แลมดาเท่ากับ หนึ่งพัน แอล เอส ส่วน C สอง เขียนกราฟระหว่าง แลมดากับ square root C เพื่อหาค่า molar conductivity at infinite dilution ของสารละลายโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมอะซิเตต และไฮโดรคลอริก จากความสัมพันธ์ แลมดาเท่ากับ แลมดาศูนย์ลบ k คูณ square root c จะสามารถหาค่า แลมดาศูนย์ได้จากการ extrapolate กราฟไปที่ square root c เท่ากับ ศูนย์ โดยให้เขียนกราฟของสารละลายอะซิติกด้วยเพื่อเปรียบเทียบ สาม คำนวณหาค่า molar conductivity at infinite dilution ของสารละลายอะซิติกจากสมการ แลมดาศูนย์ของอะซิติกเท่ากับแลมดาศูนย์ของโซเดียมอะซิเตตบวกกับแลมดาศูนย์ของไฮโดรคลอริกลบด้วยแลมดาศูนย์ของโซเดียมคลอไรด์ สี่ คำนวณหาค่าองศาการแตกตัวของอะซิติกจากสมการ แอลฟาเท่ากับแลมดาส่วนแลมดาศูนย์ ห้า คำนวณหาค่าคงที่สมดุล เค ซี ของอะซิติกจากสมการ เค ซี เท่ากับแอลฟายกกำลังสอง C หารด้วย หนึ่ง ลบแอลฟา หก หาค่าคงที่การแตกตัว เค เอ ของอะซิติก โดยการเขียนกราฟระหว่าง log เค ซี กับ square root alpha C ซึ่งจากสมการจะได้ว่าจุดตัดแกน y ของกราฟเท่ากับ log เค เอ ก็จะสามารถหาค่า เค เอ ได้